นี่นะครับ ระหว่างเดินทางไปเชียงรายนะครับ ตอนนี้2 โมงเช้า เจออีกแล้ว เฮือนสีลุงติ่มซำนะครับ นี่นะครับ จะพามาชมบรรยากาศ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ แวะได้ ยามเช้าอากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ 15 องศาแล้ว นี่นะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์2 โมงเช้าเอ้ย6 โมงเช้าถึงเที่ยงถึงวันอาทิตย์
ติ่มซำ
นี่มาแล้วนะครับ
ทางไปเชียงรายนะคะ
ทางไปเชียงราย ตอนนี้อยู่ตรงเวียงป่าเป้ามั้ง น่าจะใช่นะ
นี่
เมื่อกี้ขับผ่านเลยรีบวนรถกลับมาเลย
มาเข้ามาดูนี่
โอเค นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับเขาเปิดอยู่ในบ้านนะ นี่ นะ
อันนี้ซาลาเปา
ซาลาเปา
นี่มาดูนี้นี่น่ากิน นี่ นี่มีเห็ดเนี่ย
นี่
เห็ดแล้วก็ อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้ยน่ากินเต้าหู้
นี่เต้าหู้ คือตามปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกติ่มซำส่วนมากจะมีทางแถบทาง
แม่สายนุ่น
ทะเลไม่ใช่หรอ
แม่สายทางใต้อะไร
ไอ้พวกทางไหนทางนั้นน่ะ เนี่ย
นะเดี๋ยวสายกินจะจัดให้ดู
แค่นี้นะคะ
นี่บรรยากาศในร้านนะครับ สะอาดนะครับ โล่งเลยโปร่งเลย
สวัสดีทุกคน สวัสดียามเช้าค่ะ กินตามตังกูนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่เชียงรายนะ แล้วก็ตอนนี้เช้าแล้ว ท้องมันร้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้กินอะไรเลย เราก็เลยผ่านมาทางแถวไหนนะเธอ เวียงป่าเป้าไง
มีกับข้าว
ตอนนี้เราผ่านทางเวียงป่าเป้านะ ก็เจอร้านอยู่ร้านหนึ่ง นี่เฮือนสีลุง เป็นติ่มซำ เราไปไหนนะ เราบอกตรงเลยเราชอบกินมาก ไม่ว่าจะไปทางใต้หรือทางไหนก็แล้วแต่ถ้ามีร้านติ่มซำนะ เราสองคนเนี่ยจะแวะกินเลย เราชอบ อันเนี้ย มีทั้งหมดกี่รายการ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 รายการเราสั่งหมดเลย เนี่ย 11 รายการเราสั่งมาหมดเลยอย่างละหนึ่ง
มีชาจีนบริการฟรี
แล้วก็มี
บริการตนเอง
มันต้องกินกับน้ำร้อนน้ำชาอยู่แล้ว ติ่มซำมาเนาะมันถึงจะเข้ากัน
เราเพิ่งเปิดร้านเหมือนกัน
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหน
ดีครับ
และอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้วทุกคน
จัดไป
อ่ะ ตะเกียบ
นี่มีอันนี้
ส้อม นะ กินอะไรก่อนดี เอานี้ดีกว่าเห็ด
น้ำจิ้ม
เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดนะเห็ดนะเห็ดเข็มทองนะ อันนี้มีน้ำจิ้มนะ เอาราดเลยได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่
ราดเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวบอกถูก
นี่ไง
น้ำจิ้มก็คือหวานเปรี้ยว
เหมือนน้ำจิ้มสุกี้
คล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้แต่ก็ไม่ใช่
ก็มีจิ๊กโฉ่ว
อืม เออเอาชิโชมาตัดหน่อย
อืม
นิดนึง เอาละ มาเริ่มกันเลยขอบคุณพระเจ้าอาเมน เยี่ยม โอ้ ดีนะ ที่วนรถกลับมาคุ้ม
กลับเลยไปแล้วอ่านป้าย
เอาแรกเลยไปแล้วนะ อืมแจ๋ว
เดี๋ยวเปลี่ยนมันก็
นัวนี่ไปด้วยอะไรเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมู
อืม เนี่ยมาต่อนี้
อืมอร่อย
เนี่ย อะไรนะติ่มซำไข่เยี่ยวม้า จิ้มเลย ราดเลยดิ
อืมน้ำจิ้มโอเคแล้วก็
อร่อย
จิ๊กโฉ่ว
เออมันต้องใส่ชิโชหน่อยไง
10 บาท
โอ้ยคุ้ม
โอเค
10 บาทถือว่าคุ้ม นะ
วันนี้เราจะกินให้กลมเลย เดี๋ยวจะขับรถกลับเย็นๆไปเชียงรายก่อน อ่ะ
อืมอร่อย อืมเอ๊ะ วาง
อืม อืม
แลกกันแลกกัน
โอเคนะ10 บาท
อร่อย 10 บาทเยี่ยม อืม อันนี้คือ เตี๋ยวหลอด ละนะ อืม ทำเวลาทำเวลาเพราะเดี๋ยวต้องไปหลายที่
เต้าหู้นี่อร่อย
ปลานึ่งนะ ตะแคงมั่งไม่ได้นะเดี๋ยวหก อืม
เป็นไง
โอ้ เยี่ยมเลย
เออกูจะป้อน
เดี๋ยวจะป้อน รอกินงำก่อนดิ
อืม
เยี่ยมเลย
อร่อยปลานึ่งอร่อย
อืม
อืม ไม่เลี้ยวกลับมาเสียดายแย่
ใช่ เอาที่เขาต้องกินน้ำชาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เข้ากับกินทำ
อืมเข้ากับบรรยากาศเข้ากับอากาศตอนเช้า
อืม ความรส
เพราะว่า อากาศตอนเช้าที่นี่บอกเลยว่าเย็นมาก
15 องศาตอนนี้
ไม่ถึงเมื่อเช้าเรามา12เอง12ตอนนี้พอตอนนี้แดดออกมันก็จะประมาณ15เนี่ยมันต้องจิบกับน้ำชาร้อนๆมันจะไม่เลี่ยนด้วย อือหือ
มันตัดต่อไป สั่งมาแล้ว
กินต่อ
พร้อมลุยต่อด้วย อืมเห็ดเข็มทองอร่อยนะ
อืมอร่อย
อืม
อืม เรานึกถึงลูกเลย
ไม่มา สอง
นึกถึงลูกเลยจริงๆเนี่ยอร่อยมาก อืม มาดูควันดูควันดูควัน
ยก ยกซดไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่าแล้ว เดี๋ยวเราอิ่มจากนี้เราก็จะไปต่อเลยนะ ติดตามเราด้วยนะทุกคน
อืมอร่อย
ติดตามเราก็สนับสนุน แล้วก็สละเวลาของท่าน
มาดู
เข้ามาดูเรา ขอบคุณมากนะคะ
กินตามตังกรู Channel นะครับ ไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปก่อนครับ